คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าเงินในกระเป๋ามันเบาลง ทั้งที่จำนวนอย่างเท่าเดิม มันเป็นความรู้สึกแปลกๆ คล้ายกับเสียงกระซิบในสายลม ที่บอกเราว่าบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป แต่เรามองไม่เห็นตัวตนของมัน เสียงนั้นคือเสียงของสงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิด สงครามที่ไม่มีเสียงปืน แต่บาดแผลของมันกลับปรากฏบนใบแจ้งหนี้และป้ายราคาสินค้า ลองจินตนาการถึงเจ๊เล็ก แม่ค้าขายของชำในตลาดสดแห่งหนึ่ง เจ๊เล็กสั่งผลไม้แห้งจากต่างประเทศมานานนับ10 ปี เธอรู้จังหวะ รู้ฤดูกาล รู้ว่าต้องสั่งของตอนไหนเพื่อให้ได้ราคาดีที่สุด แต่ช่วงหลายเดือนมานี้ สูตรของเธอกลับใช้ไม่ได้ผล ราคาที่เคยคำนวณไว้ในหัวเมื่อคืน พอตื่นเช้ามาเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อจะโอนเงิน มันกลับกลายเป็นอีกตัวเลขหนึ่ง บาทที่เธอกำอยู่ในมือ มันซื้อเงินดอลลาร์ได้น้อยลงทุกที เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น ล้วงเข้ามาหยิบเงินจากลิ้นชักของเธอไปเงียบๆทีละนิดทีละนิด กำไรที่เคยเห็นก็บางลงจนแทบจะโปร่งแสง เจ๊เล็กไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เธอกำลังยืนอยู่กลางสมรภูมิที่เธอไม่ได้ก่อ สงครามค่าเงิน เปลี่ยนมุมมองมาที่นนท์พนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่ง นนท์มีความฝัน เขาเก็บเงินมา2 ปีเต็ม เพื่อจะไปเที่ยวญี่ปุ่น ไปดูภูเขาไฟฟูจิด้วยตาตัวเอง เขามีแอปพลิเคชันในมือถือ คอยดูอัตราแลกเปลี่ยนเงินเยนทุกวัน ตัวเลขสีเขียวที่ขยับขึ้นลงบนหน้าจอ มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือระยะทางระหว่างเขากับความฝัน วันหนึ่ง เงิน 10,000 บาทของเขาอาจแลกได้ 30,000 เยน แต่ก็อีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เงินจำนวนเท่าเดิมกลับแลกได้แค่ 27,000 เยน ข้าวหน้าปลาดิบมื้อพิเศษอาจหายไปหนึ่งมื้อ ค่าเดินทางบางส่วนอาจต้องตัดทิ้ง ความฝันของเขาค่อยๆ แพงขึ้นทุกวัน ทั้งที่เขายังนั่งทำงานอยู่ที่เดิม เงินเดือนเท่าเดิม นนท์ไม่ได้แพ้ให้กับความขี้เกียจ แต่เขากำลังต่อสู้กับกระแสลมที่มองไม่เห็น ซึ่งพัดเอาพลังซื้อของเงินที่เขาหามาอย่างยากลำบากให้ปลิวหายไป ทีนี้เราลองถอยออกมามองจากมุมที่สูงขึ้นไปอีก มองให้เห็นภาพของกระดานหมากรุกขนาดยักษ์ที่ตัวหมากคือประเทศต่างๆ ผู้เล่นเกมนี้คือเหล่ามหาอำนาจและธนาคารกลางของพวกเขา เมื่อประเทศหนึ่งอยากให้สินค้าของตัวเองขายดีในตลาดโลก อยากให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามามากๆ พวกเขาจะทำอย่างไร คำตอบง่ายๆ คือทำให้ของของตัวเองถูกลงในสายตาชาวโลก และวิธีที่จะทำให้ทุกอย่างในประเทศถูกลงพร้อมกัน คือการกดค่าเงินตัวเองให้อ่อนลง เมื่อผู้เล่นคนหนึ่งเดินหมากนี้ ผู้เล่นคนอื่นๆ ที่เสียเปรียบก็ต้องเดินหมากต่อโต้ บ้างก็กดค่าเงินตัวเองตาม บ้างก็ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อดึงดูดเงินทุนให้ไหลกลับเข้ามา มันคือการแข่งขันกันอ่อนค่า คือสงครามประสาทที่ใช้ตัวเลขเป็นอาวุธ ไม่มีใครอยากแข็งแกร่งที่สุด เพราะความแข็งแกร่งของค่าเงิน อาจหมายถึงความอ่อนแอของภาคการส่งออก นี่คือภาพใหญ่ของสงครามค่าเงิน เกมของยักษ์ใหญ่ที่ส่งแรงกระเพื่อมมาถึงแกงถุงหน้าปากซอย และความฝันในการเดินทางของคนธรรมดา แล้วเราล่ะครับ เราที่เป็นเหมือนเจ๊เล็ก เป็นเหมือนนนท์เป็นแค่คนตัวเล็กๆ ที่ยืนอยู่ท่ามกลางพายุนี้ เราจะทำอะไรได้ ข่าวดีก็คือเราทำอะไรได้มากกว่าที่คิดเยอะเลยครับ จริงอยู่ที่สงครามภายนอกเราอาจควบคุมไม่ได้ แต่สงครามภายในเราคือผู้บัญชาการสูงสุด เมื่อโลกภายนอกผันผวน สิ่งเดียวที่จะทำให้เรายืนหยัดได้อย่างมั่นคง คือแก่นกลางภายในที่แข็งแกร่ง การทำความเข้าใจว่าสงครามค่าเงินคืออะไร ก็คือการสร้างอาวุธชิ้นแรก นั่นคือความรู้ เมื่อเรารู้เราจะไม่ตื่นตระหนก เราจะเข้าใจว่ามันเป็นเพียงวัฏจักร เป็นเกมที่เกิดขึ้นและจบลงเป็นธรรมดา จากนั้นเราต้องเริ่มสร้างปราการป้องกันให้ตัวเอง ในโลกการเงินเราเรียกมันว่าการกระจายความเสี่ยง อย่าเก็บเงินทั้งหมดไว้ในสกุลเงินเดียว อย่าลงทุนทุกอย่างไว้ในสินทรัพย์ประเภทเดียว มันเหมือนการสร้างเรือหลายลำ เตรียมพร้อมไว้แทนที่จะมีเรือแค่ลำเดียวกลางมหาสมุทร บางส่วนอาจอยู่ในรูปเงินบาท บางส่วนอาจแปลสภาพไปเป็นทองคำ หุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ และประการที่สำคัญที่สุดที่ไม่มีสงครามค่าเงินครั้งไหนจะมาทำลายได้ คือการลงทุนในตัวเอง เพิ่มพูนทักษะสร้างคุณค่าในสิ่งที่เราทำจนเป็นที่ต้องการ เพราะไม่ว่าค่าเงินจะผันผวนแค่ไหน โลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร คุณค่าในตัวมนุษย์ คือสินทรัพย์ที่แท้จริงที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนได้เสมอ สินทรัพย์ที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่เงิน แต่คือตัวเราเอง สงครามภายนอกอาจทำให้มูลค่าของเงินเบาลง แต่หน้าที่ของเราคือการทำให้คุณค่าของตัวเองหนักขึ้น แล้ววันนี้คุณได้สร้างน้ำหนักให้กับสินทรัพย์ที่เรียกว่าตัวคุณแล้วหรือยัง